ครับสวัสดีผู้รับชมคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ ก็วันนี้มา แกะหลอดไฟมันดับนะครับ ก็ เรเซอร์เนาะ ผมก็อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ ก็ ลอง ทุบๆดูนะฮะจริงๆไม่ได้ตั้งใจทุบนะฮะ แค่จะกระแทกให้ไอ้นี่มันหลุด แต่ว่า หลอดมันแตกนะฮะก็แง้มแง้มดูนะฮะ โทษนะฮะแง้มแง้มดู เห็นไหมครับข้างในมัน มีแค่ขั้วเดียวเนาะ นะครับข้างในมันมีแค่ขั้วเดียว นั่นหมายความว่า ฝั่ง ตรงเนี้ย เป็นหนึ่งขั้วเนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหนึ่งขั้วก็คือ LED เส้นนี้นะครับมันก็จะลากยาว หัวถึงท้ายนะครับ แล้วก็ไฟที่จ่ายก็คือ220 โวลต์นะฮะ แต่ผมคิดว่าไอ้ LED แต่ละตัวเนี่ยมันกินไฟ จริงมันเป็นไฟตรงเนาะ แล้วก็มันคงกินไฟให้มันลงตัวพอดีกับ220 โวลต์นะฮะ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูก่อนนะเพื่ออยากรู้เนาะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะฮะ เดี๋ยวจะทุบเลยนะฮะแต่ว่าต้องอันตรายนะฮะตอนนี้คือ ต้องเดี๋ยวผมจะเอา ผ้ามาห่อหรือเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้แล้วก็ทุบนะฮะไม่ให้มันกระเด็นนะฮะ อันนี้อันตรายมากนะฮะบาดมือก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไส้มันออกมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า LED ข้างในเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ LED ทั้งเส้นเนี่ย เราจะมาทำอะไรได้บ้าง นะครับเดี๋ยวผม ลองไปทำก่อนนะครับ ก็ได้ ผ้าขี้ริ้วนะฮะผ้าขนหนูเก่านะฮะ ก็เดี๋ยวจะห่อ นะครับห่อแล้วก็ ลองทุบดูไปเลยนะฮะทุบไปเลยเนาะ น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายนะค้อน นะครับทุบไปเลยเนาะ โดยค่อยมาดูกันนะครับ ทุบแล้วนะครับ <laughs> ผลที่ได้ ตามนี้นะครับพอดีทุบแรงไปหน่อยวงจรขาดนะฮะ ตัวนี้ขาดไปเลยนะครับทุบแรงไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อ เป็น วิทยาทานเนาะดูเป็นวิทยาทานนะฮะก็ รู้แล้วว่าข้างในมันเป็น LED เป็นแบบนี้นะฮะ แต่เราจะใช้งาน LED พวกนี้ยังไง ผมว่ามันน่าจะขาดแล้วนะบางดวงนะฮะบางดวงก็ใช้ได้อยู่นะฮะต้อง ลองเอาไปวัดดูนะฮะเดี๋ยวจะลองทุบให้หมดเลยนะฮะ เหลือดวง ดีๆสักดวงสองดวงก็ค่อยว่ากันหรือ หลายๆดวงก็ค่อยว่ากันนะฮะก็ค่อยๆทุบแล้วก็ค่อยถอดเห็นไหมครับค่อยๆดึงไอ้ ตรงนี้ออกแต่ว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่า มันคมมากนะครับเด็กๆก็ ไม่ควรทำนะครับเด็กๆไม่ควรเล่นไม่ควรทำนะอันนี้ผม เป็นการศึกษาเนาะอยากรู้เฉยๆนะครับว่า ข้างในหลอดไฟ LED แบบเนี้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับเนาะ ก็ คือมันจะมีหลอด LED มะตูมเนาะเขาไม่รู้เรียกอะไรนะฮะเป็นแบบนี้เป็นเส้นๆนะฮะ ก็คิดว่าวงจรมันน่าจะมีปัญหาแล้วมันช็อตแล้วนะครับเนาะก็มันเลยทำให้ หลอดอื่นๆเสียไปด้วยนะครับก็เอาไว้ศึกษานะครับเป็นกรณีศึกษาเนาะ ก็ ผมไม่ทำต่อละนะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ หลอดนี้ก็จะทิ้งนะฮะแล้วก็ซื้อใหม่น่าจะ ปลอดภัยกว่านะครับก็ที่ทุบก็เพื่อ ศึกษานะครับอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรแค่นั้นเองนะครับ เนาะ ก็คงจะขาดหลายหลอดแล้วนะฮะแล้วผมเห็นหลอดมัน ดำแล้วนะครับสังเกตดูมันดำแล้วนะครับก็หลายๆเส้นมันก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ครับ โอเคนะครับเมื่อทุบมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ LED เห็นดูใช่ไหมครับเมื่อทุบมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ มาเจอวงจรตัวนี้นะครับ บังเอิญว่าผมทุบ <laughs> หม้อแปลงหลุดไปแล้วนะฮะหม้อแปลงเล็กๆไม่เป็นไรนะครับ มันก็ นะแปลงเนาะ แปลงวงจรเนี่ย เป็นไฟตรงเนาะผมว่านะ จาก AC เป็น DC นะฮะเพราะว่าหลอด LED มันต้อง กินไฟเขาเรียกว่าอะไรดีอะกินไฟตรงอยู่แล้วเนาะ กินไฟ DC อยู่แล้วนะฮะ แปลงจาก AC มาผมทุบไปแล้วไม่เป็นไรก็มันจะเหลือ อุปกรณ์ภายในเพียงแค่นี้นะฮะมี capacitor นะ แล้วก็วงจรน่าจะเป็นวงจรเรียงกระแสนี่นะฮะ น่าจะข้างในมันน่าจะมีพวก bridge ไดโอดมี IC คุมไฟนิดหน่อยตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ